กลับเข้าสู่รายการ เก้าสิบหก พูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาปากท้องด้วยนะคะต้องหารายได้เพิ่มขึ้น เรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวัง แต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเป็นพิเศษก็คือเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะทางรายการได้เชิญท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นะคะท่านรองเลขาสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินมาร่วมพูดคุยในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองสุทธิศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่โอ้โหอาละวาดหนักมากเลยนะคะพี่สุทธิศักดิ์คะเพราะว่า
ครับ
ขนาดตัวดิฉันเองต้องบอกเลยนะยังมี เอส เอ็ม เอส มาเลยค่ะบอกว่าเป็นฝ่ายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ Shopee ของกระทรวงพาณิชย์ ชวนทำงานพิเศษได้วันละ สามพัน บาทยังงงอยู่เลยว่าฮะกระทรวงพาณิชย์มี Shopee ด้วยเหรอในกรณีนี้นะคะที่เขาส่งข้อมูลมาชวนทาง เอส เอ็ม เอส ทางมือถือต่างๆกสทช.รับรู้ปัญหาเรื่องนี้แล้วมีการดำเนินการยังไงบ้างคะพี่สุทธิศักดิ์คะ
ครับ จริงๆต้องเท้าความเดิมก่อนนะครับ ท่านผู้ฟังครับก็เดิมเนี่ยจะเป็นการ เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นพอเรา
ใช่
เอส เอ็ม เอส เรามีการปิด Sender Name ร่วมกับทางตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจไซเบอร์นะครับ
ค่ะ
ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำยากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
พอยากขึ้น ตอนนี้ก็กลโกงเริ่มมิจฉาชีพเริ่มไม่ใช้เป็น call center ที่เป็นใช้ เบอร์โทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับ
อา
ตอนช่วงแรกนี่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ landline ธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ
เบอร์มือถือธรรมดา
อา
เราก็เริ่มทยอยบล็อกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เห็นภาพ traffic เราก็เลยมันก็เริ่มบล็อกได้เยอะขึ้น แต่ตอนหลังนี้ก็เริ่มเป็น
ค่ะ
วี โอ ไอ พี แล้วนะครับ
อืม
ไปใช้เป็น วี โอ ไอ พี ที่อยู่รอบข้าง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ในการที่โทรเข้ามา อาศัยที่โทรผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นเป็นเป็นโทรผ่านผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใหญ่ที่เขา แล้วเราก็เลยมีการตรวจสอบ แล้วก็มีการจับกุมได้ ค่อนข้างเยอะในในในสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราร่วมมือกับทางตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่เราบูรณาการร่วมกัน แล้วก็ออกเป็นสิบสี่ข้อกลโกงที่ทางตำรวจออกมานะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็มีการบูรณาการทำร่วมกับทางตำรวจ แล้วก็ผู้ประกอบการของเราในการที่ผู้เสียหายเนี่ย แจ้งเบาะแสเบอร์ต้นทางมา เราก็จะไปมีการสอบสวนดูว่าต้นทางนี้ส่งมาจากที่ไหน จากเพื่อนบ้านประเทศไหน traffic มาจากที่ใด แล้วเราก็จะบล็อกเบอร์เหล่านั้นไม่ให้เข้า แล้วเราก็เริ่มขยายขยายส่งข้อส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับตำรวจ ตำรวจก็ไปขยาย ขยายผลในการจับกุมที่เป็นที่มาที่ตำรวจไปที่กัมพูชาเห็นไหมครับที่ผ่านมา
อืม ใช่ค่ะ ๆอืม
ก็ไปตามจับได้ตั้งหลายคนแล้วก็ในกรุงเทพหรือรอบข้างเองก็มีนะครับในในรอบข้างบ้านเราก็มีค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เริ่มมีมีการทยอยที่เริ่มดำเนินดำเนินการทางคดีต่อไปนะครับ
อือฮึ
อันนี้ร่วมกับตำรวจ เราก็มีการร่วมกับทางตำรวจและก็ทาง
ค่ะ
สำนักงานตำรวจทางแบงก์ชาติที่พยายามที่ตัดตอน
ค่ะ
ในเรื่องของการกระทำความผิดเรื่องบัญชี นะครับไม่มีการโอนเงินออกไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการมีบูรณาการในการร่วมมือกันในการจะทำนะครับที่สำนักงานกสทช.ทำครับผม
อือฮึ ค่ะ อือฮึ โอ้โฮ ดีค่ะ ช่วยเหลือประชาชนเต็มที่นะคะแต่ว่าในมาตรการต่าง
ครับผมใช่ครับ
ๆ เหล่านั้น ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะคะคุณผู้ฟัง เราคงต้องย้อนมาดูเรื่องของการป้องกันตั้งแต่ต้น
ครับ
ก็คือในส่วนของพี่น้องประชาชน ป้องกันตัวเองด้วยอะนะคะ
ครับผม
อยากจะถามอะนะคะ
ครับ
อ่า พี่สุทธิศักดิ์ว่า เราได้ยินข้อมูลว่าทางกสทช.เนี่ยเตือนภัย
ครับ
สิบสี่ รูปแบบแก๊งมิจฉาชีพที่มาหลอกประชาชน สิบสี่ รูปแบบนี้มีรูปแบบยังไงบ้างคะ จะได้ตั้งหลักกันอืม
จริงๆจริงๆจะไม่ใช่เป็นคสช.แล้วทีเดียวนะครับก็เป็นการทำงานต้นทางนี่คือจะเรามีการคุยกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกมาเป็นสิบสี่ข้อที่ให้ไปช่วยกันประชาสัมพันธ์
อาค่ะ
ก็มีตั้งแต่ขายของออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เงินกู้ออนไลน์นะครับเงินกู้ดอกเบี้ยโหดดอกเบี้ยออนไลน์นะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หลอกให้ลงทุนต่างๆนะครับแล้วก็ให้เล่นการพนันออนไลน์ รวมถึงให้เป็นคลิกเป็นลิงก์มาเพื่อเพื่อจะดูข้อมูลส่วนบุคคลเราเองลิงก์บอกว่าท่านได้รับเงินแล้วท่านได้ท่านลิงก์เข้าไปกดลิงก์เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วเป็นข่าวปลอมบ้างบน
ค่ะค่ะ
Facebook เป็นอะไรเงี้ยนะครับบางทีก็มีการเอารูปโป๊มาเป็นการล่อลวงก่อนแล้วก็กดเข้าไปดูก็จะเป็นการเข้าไปดูข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โฆษณาชวนเชื่อในการที่ไปต่างทำงานต่างประเทศจะได้เงินเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมีหลากหลายรูปแบบขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเราก็พยายามจับตาอยู่ว่าจะมีรูปแบบใหม่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ
อา อืมค่ะ
ในประเด็นนี้ครับ
ค่ะ แล้วทุกวันนี้เวลาพี่น้องประชาชนเขาได้รับข้อมูลทำนองอย่างที่พี่สุทธิศักดิ์พูดอะนะคะ
ครับ
เราสามารถตรวจสอบหรือว่าใช้วิธีไหนได้ไหมคะ
ครับ
เพราะบางทีต้องเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับ
มิจฉาชีพก็มาเนียนมากนะคะ คือมาแบบ โอ้โฮ สม ส สมจริงสมจัง
ใช่
แบบ
ตอนนี้ตอนนี้เนียนแบบจนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนปลอมเลยครับตอนนี้แต่ตอนนี้เราก็ต้องมีการที่ถ้าสมมติว่าประชาชนต้องขอความร่วมมือประชาชนนะครับถ้ามีถ้ามีข้อความหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาในเรื่องเหล่านี้เนี่ยอย่าไปหลงเชื่อซะตอนแรก
เออ ใช่ อา ต้องมีวิธีตรวจสอบอาต้อง
นะครับต้องตั้งสติ ครับผมแล้วก็ต้องตรวจสอบ
ต้องทำยังไงคะพี่ขั้นตอนอืม
ตรวจสอบเนี่ยจะตรวจสอบไปที่หน่วยงานอย่างเช่นว่าถ้าสมมติบอกว่าล่อลวงไปว่าท่านได้รับเงินจากแบงก์ธนาคารนี้ท่านก็ต้องตรวจสอบไปที่ธนาคารนั้นๆนะครับว่ามีครบมีโครงมีโปรโมชั่นหรือมีโครงการแบบนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หรือถ้ามี ไม่มั่นใจก็อาจจะต้องไป โทรไปที่ call center หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของสำนักงานตำรวจไซเบอร์นะครับที่เขาจะรับเรื่อง
อืม
และตอนเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเพิ่งไปเปิดในเรื่องของการแจ้งความออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็จะเป็นการที่พอเรารู้ว่าแก๊ง call center เราแคปแค่หน้าจอว่ามีการโทรมาจากที่ไหนแล้วก็ถ้าอัดคลิปเสียงได้ยิ่งดีนะครับอัดคลิปปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งไปที่แจ้งความไปที่ออนไลน์ทางตำรวจเนี่ยเขาจะไปตามจับกุมนะครับก็คือมาจะทางตำรวจก็จะรับเรื่องแล้วมาประสานงานกับทางกสทช.และก็ทางผู้ประกอบการของเรานะครับในการที่จะเสาะหา
ค่ะ โอ้ อืม
ต้นทางหรือเสาะหาหลักฐานต่างๆที่การกระทำความผิดที่บนออนไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปตามจับกุมนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราบูรณาการร่วมกันนะครับครับผม
อืม ค่ะ มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากอะนะคะพี่สุทธิศักดิ์คุณผู้ฟังที่เคารพ
ครับ
ก็คือบางครั้งเป็นลักษณะที่เขาแจ้งให้เราติดต่อกลับไปตามเบอร์นี้ว่าเป็นเบอร์ของปปสสมมุตินะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
แล้วเขาก็กล้าให้เบอร์ด้วยนะคะพี่สุทธิศักดิ์เขาให้กล้าเขากล้าให้เบอร์ศูนย์สองแล้วเอ่อเพื่อนดิฉันนะคะคุณผู้ฟังก็กดไปนะเข้าไปถาม
ครับ ครับ
Google เลยว่าปปสสมมุตินะเอ่อหมายเลขเอ่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาเลยแล้วก็เป็นเบอร์ตรงกับที่เขาให้มาด้วยเราก็เลยสงสัยว่าเอ้ยทำไมเขากล้าให้เบอร์ที่ที่ตรงกันแล้วเวลาเราโทรไปมัน
ครับ ครับ
มันจะเป็นเบอร์ของปปสตัวจริง หรือเป็นเบอร์ของเขากันแน่คะ
ที่จริงตรงนี้ก็ผมเข้าใจว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะ
งง อืม
เอาข้อจริงๆมิจฉาชีพเหล่านี้เขาจะทำรูปแบบหลายรูปแบบเขาเขารู้ว่าเบอร์ปปสเป็นเบอร์ เบอร์กลางเขาก็จะเอาตัวนี้แหละเป็นเป็น call center ในการที่โทรไป หา หาผู้เสียหายหรือประชาชนเราแล้วก็หลอกว่าเราต้องโทรกลับเบอร์เบอร์นี้นะครับแต่เนี้ยตอนนี้เนี่ยถ้าโทรกลับมาเบอร์นี้ตอนนี้เราบล็อกทั้งหมดแล้วนะครับเบอร์เบอร์ต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้เบอร์ทางปปส
ค่ะ อา อื ม อา
mapping มาจากต่างประเทศเลยเป็นเบอร์ศูนย์สองมาเลย
ใช่ๆ
ซึ่งตอนหลังนี้เราจะบล็อกเลยไม่ไม่ให้พวกไม่ให้ call เหล่านี้เนี่ยเข้ามาในประเทศนะครับที่ไม่ใช่เป็น
ค่ะ
call เพราะศูนย์สองเนี่ยคือ call ที่เป็น เหมือนถึงว่าคนจะโทรในประเทศเท่านั้น
ในประเทศ อาใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามีโทรมามีเบอร์นี้โผล่มาจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ละเราจะให้ทางต้นทาง gateway ของแต่ละบริษัทเนี่ยบล็อกทันทีไม่ให้ traffic ที่เข้ามาซึ่งตอนหลังก็ลดขึ้นไปก็ค่อนข้างเยอะแต่จะไปในรูปแบบใหม่มากขึ้นนะครับเราก็พยายามที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ใช่ คือไม่จะไม่มาถึงประชาชนแล้วใช่ไหมคะถ้าถ้ารูปแบบลักษณะนี้อา
ครับผม ใช่ครับพวกเบอร์ที่แบบเบอร์ศูนย์สองที่มาจากต่างประเทศเนี่ยจะไม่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 มีแล้วนะครับจะจะน้อยลงไปครับผมเราจะมีการบอกไปแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ พี่ ค่ะพี่สุทธิศักดิ์คะแล้วกรณีที่เป็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส อะค่ะอย่างที่ปุ๊กเกริ่นเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นจาก Shopee ของกระทรวงพาณิชย์จะจะส่งเสริมให้คุณมีรายได้พวกนี้เราบล็อกทันไหมคะบล็อกได้ไหมคะตอนนี้
เนี่ยอันนี้ก็ ก็ ก็ ตอนนี้เนี่ยคือถ้าเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยถ้าเป็นเป็นต้องยอมรับอย่างหนึ่งถ้าเป็น iMessage ที่มาจากต่างประเทศจริงๆเนี่ยเราก็จะบล็อกลำบากเหมือนกันนะครับเพราะเป็นเป็น iMessage ที่เข้ามาเราไม่สามารถบล็อกทั้งหมดได้นะครับ
อืม
sender เราจะไม่รู้หรือปัจจุบันเนี่ยมีแม้กระทั่งเป็นลิงก์อ่าเป็นเว็บไซต์ที่ส่งมาทาง iMessage นะครับแล้วก็มีการประสานงานไปทางทางทาง อ่า Apple นะครับในการที่จะกรอง
ค่ะ
เว็บเหล่านี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยก็จะบอกว่าเว็บเหล่านี้เป็นเว็บที่เป็นมิจฉาชีพนะให้เขากรองออกไปเขาก็จะเบบาออกไปไม่ให้เข้ามาในประเทศได้นะครับแต่เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม อือฮึ ค่ะ
มิจฉาชีพก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ เราคงป้องกันคือทางเราคงป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปไม่ได้
อะฮะ
ทีนี้เราอยากได้ความร่วมมือจากประชาชนอย่างแรกก็คือว่าถ้ารู้แล้วรีบแจ้งเรามาเราก็จะได้บล็อกให้ได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับมันก็สามารถที่จะช่วยในการที่ไปทำ
ค่ะ ค่ะ
มิจฉาชีพไปหลอกคนอื่นได้
อือฮึ
จำกัด
ค่ะ
วงในการที่จะไปหลอกคนอื่นได้นะครับแล้วก็สองคือประชาชนอย่าไปหลงเชื่อพวกเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับเราต้องสร้างความความรู้ให้กับประชาชนเราด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ คือในกรณีนี้อะนะคะ
ครับ
มีคุณผู้ชมบางท่าน คุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยได้รับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ค่ะพี่สุทธิศักดิ์ แล้วก็
ครับ
อยากจะช่วยจับโจรหรือยังไงไม่ทราบ ก็เข้าไป อ่า ก็กด ไอดี
ครับ
ไลน์ ห้าศูนย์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 แปด อย่างที่เขาแนะนำ พอเข้าไปปุ๊บ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะ <laughs> เคยลองเหมือนกันพี่สุทธิศักดิ์
กลัวเดี๋ยวจะไปเสียเดี๋ยวจะไปเสียตังค์
เฮเลนมาเลยเขาใช้ชื่อว่าเฮเลน
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่า อ่า มีงานพิเศษให้ทำได้รายได้วันละ สามพัน นะคะ อันดับแรกคุณต้องเริ่มจาก อ่า กรอกข้อมูลเข้าไปในระบบนะคะ พี่สุทธิศักดิ์คุณผู้ฟัง
ครับ
ดิฉันก็แกล้ง
อืม
ดิฉันก็บอกว่า ทำไม่เป็นงง อ่า ดิฉันก็พิมพ์ไป สักพักหนึ่งเฮเลนก็ตอบมา ไม่ยากหรอกค่ะ ดูตามนี้นะ แล้วก็ส่งมาเป็นคลิปเลยค่ะ ส่งมาเป็นคลิปให้ดูแล้วบอกขั้นตอนที่หนึ่งทำมา
นะ
ดิฉันก็บอกว่า ยาก ไม่เอาดีกว่า อ่า ดิฉันก็
ครับ
ตอบไปเขา เขาก็บอกมาว่า พยายามอีกนิดนะคะ แล้วเขาก็ส่งคลิปมาให้อีก โอ้โหเฮเลนขยันมากท่านอืม
ฮะ ครับ เนี่ยขยายอย่างนี้อย่างนี้ถ้าถ้าประชาชนทราบนะครับรีบแจ้งเรามาเลยนะครับเราก็จะมีการให้โอเปอเรเตอร์แต่ละรายบล็อกในเรื่องของคุณเฮเลนนี้นะครับ
อา <chuckles> อื
<laughs> ก็มีบางคนนะครับที่ไปตอบโต้แล้วก็
มๆ
เล่นแบบแบบแบบท้าทายกันเลยก็มีเยอะ
ใช่ บางคนนี่เขารอเลยนะว่า
ครับใช่ ครับกวนแบบกวนเลยอะครับ
เมื่อไหร่ อา ใช่ เมื่อไหร่คอลเซนเตอร์จะมาถึงเขาสักที คือเขาเตรียมบท เขาเตรียมสกริปต์เลยว่าจะอำกลับยังไงเนี่ยไม่มา
ใช่ จนบางแต่ผมก็เป็น
อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ก็ก็ทำให้คอลเซ็นเตอร์เริ่มเริ่มงงเหมือนกันนะผมก็ได้ข่าวมา
<chuckles> พี่พี่สุทธิศักดิ์
ครับผม
ตัวพี่เองเคยเจอ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเจอ
ครับ
อ่า อ่า ตัวสายคอลเซนเตอร์อย่างงี้ หรือแม้แต่เดี๋ยวนี้มันมีเป็นจดหมายด้วยนะคะพี่ พี่สุทธิศักดิ์
ครับ
มีแบบเป็นทำส่ง อี เอ็ม เอส ส่งจดหมายตราครุฑมา แล้วให้ติดต่อสแกน คิว อาร์โค้ด หรือโทรกลับไปตามเบอร์นี้ก็มี
ใช่ตอนนี้คือความปลอมแปลงบนบนบนทางโลกโซเชียลมันค่อนข้างเยอะอะครับ
ใช่ไหม? อา
อย่างที่ที่บอกเราก็ต้องพึงระวังไว้หน่อยนึงท้ายสุดเนี่ยมันอย่างที่ผมเรียนว่าเราอาจจะกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ก็ประชาชนก็ต้องช่วยกันในในเรื่องของเราต้องสร้างองค์ความรู้หรือสร้าง
อื้อฮือ
ให้ประชาชนรับรู้ว่าเหลี่ยมที่มิจฉาชีพเขาจะทำเนี่ยคืออะไรบ้างแล้วเราต้องป้องกันยังไงไม่ให้ไปโดนหลอกโดนโดนเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้
ค่ะ อือฮๆ
นะครับและในึขณะนั้นเราก็เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เพื่อให้ให้ตำรวจเนี่ยไปดำเนินการทางทางคดีในในเรื่องของการจับกุมต่อไปซึ่งผมเชื่อได้ว่ามันก็ก็อาจจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆถ้ามีการจับกุมไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
traffic เนี่ยจะ อย่างที่บอกคือว่าพอเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตมันกว้างขึ้นเร็วขึ้นใช้งานเข้ามาได้มากขึ้นมันก็จะมีสิ่งที่มาวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะนะครับทั้งคนดีและไม่ดีนะครับเราต้องไม่ให้คนไม่ดีอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ประชาชนเราได้มีองค์ความรู้ในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับผมครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ในกรณีนี้ยังมีมาตรการที่ กสทช. อยากจะทำเพิ่ม
ครับ
หรือว่าอยู่ระหว่างหาแนวทางไหมคะ?
มีครับ
อา เชิญค่ะ
มีตอนนี้เราเราเรากำลังยกเรามีการคุยไปในการยกระดับขึ้นไปเราจะให้ให้เหมือนกับใส่ prefix เข้าไปในในทุกคอที่มาจากต่างประเทศที่เป็น วี โอ ไอ พี
ค่ะ
นะครับ
ๆ
ก็จะเป็นว่าให้ประชาชนพึงระวังว่าคอเราที่มาจากต่างประเทศคือมีเครื่องหมายบวกเข้ามาเนี่ยท่านต้องพึงระวังแล้วว่าอ่าเป็นคออาจจะเป็นทั้งดีและไม่ดีได้เพราะฉะนั้นการการรับคอที่เรารู้เนี่ยถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือไม่มีใครเดินทางอยู่ต่างประเทศเลย
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ถ้ามีคอแบบเครื่องหมายบวกเข้ามาเนี่ยท่านไม่ต้องไปรับเลย
อือฮึๆ
เพราะผมเชื่อได้ว่าเราถ้าเราไม่มีญาติไปอยู่ต่างประเทศหรือญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศไม่ต้องไปรับนะครับหรือถ้าเป็นบวกแล้วถ้าไม่ใช่เป็นเบอร์โทรที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับเบอร์โทรที่เรารู้ว่าเป็นเบอร์โทรญาติพี่น้องเราแต่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราค่อยรับแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเราก็ไม่ต้องรับอันนี้ก็เป็นการที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่มาตรการทางเทคนิคเนี่ยเรามีค่อนข้างจะเยอะขึ้นและมีการจับพฤติกรรมมากขึ้นนะครับแต่เราก็บอกไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าบอกไปบางทีมิจฉาชีพจะเอาไปเตรียมการ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม
หลบหลีกอีก
เข้าใจ
นะครับนี่
ๆ เราบอกเท่าที่บอกได้ดีกว่านะคะ
นะครับ ใช่ใช่ครับเทคนิคเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำลึกเข้าไปถึงจนถึงขั้นที่ว่าเราจะรู้ทับรู้พฤติกรรมของคนที่ที่
อา หลอก อืม
call center เหล่านี้แล้วว่า
อืม
ท่านโทรแบบไหนโทรโทรอย่างไรนะครับ
ค่ะๆ
ครับผม
มีอย่างหนึ่งที่พี่
เราก็จะตามจุดใช่แล้วเราก็ร่วมมือกับตำรวจเนี่ยเราจะตามเอาข้อมูลเหล่านี้ไปตามจับกุมท่านนะครับ
อ๋อ ดีค่ะ ๆ พี่สุทธิศักดิ์คะ อย่างบางครั้งอะประชาชนรู้เท่าไม่ถึงการณ์
ครับ
เผลอกดตามที่เขาบอก
ครับ
แต่ว่าพอกดไปปุ๊บก็ ก็กดแล้วก็เริ่มรู้ทันแล้ว คือยังไม่ได้เสียเงิน
ครับก็ต้องยกเลิกเลยต้องต้องต้องออกเลยครับไม่ต้องไปกดคือถ้ากดไปแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ต้องถ้าท่านไม่ถ้าเขาให้โอนเงินอะไรเงี้ยท่านไม่ต้องโอนถ้าไม่โอนก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
อ๋อ ไม่ถูกล้วงข้อมูลใช่ไหม
นะครับ
บางคนบอกว่าไม่ได้โอนหรอก
ใช่
แต่กลัวว่าเขามีรหัส
ถ้า
เอ๊ย เขาเข้าถึงเราแล้วจะถูกดูดข้อมูลไหมอา
ถ้าครับผมไม่ คือพอถ้าเราเราเราเผลอคลิกเข้าไปนะครับเราก็ต้องรีบออกทันทีนะครับพอรีบเข้าไปปุ๊บท่านท่านต้องรีบออกทันทีนะครับรีบออกมาแล้วท่านก็ปิดปิดไอตัวข้อความเหล่านั้นซะปิดไอที่ที่การเชื่อมต่อตรงนั้น
ใช่ๆ อ๋อ อือฮึ อือฮึ อาๆ
ต่อมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรฝังอยู่ได้แต่แต่เราก็มันก็อาจจะทำยากขึ้นนะครับ
ค่ะ ถึงขั้นต้องไปแจ้งความไหมคะ
นะครับผม
มันจะเป็นการวิตกเกินไปไหมว่า เรา เราไม่ต้องทำขนาดนั้น
อ่าคือตำรวจเนี่ยคือเขาจะแจ้งรับแจ้งความก็ต่อเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้น
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นเจ้าทุกข์ก็จะมีการโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นการล้วงข้อมูลหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนเหมือนกับเป็น
อ๋อ อือฮึ
รวมข้อมูลแล้วเขาถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการเอาข้อมูลไปจริงเนี่ยผมว่าก็มีความเสียหายได้อย่างหนึ่งก็มีพรบข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับแต่ถ้าส่งมาแบบเยอะๆแล้วเราไม่ได้กดลิงก์ดูไม่ได้อะไรเลยแต่เรารำคาญเนี่ยมันก็จะสร้างความรำคาญให้กับเราแค่นั้นเองแต่ถ้าเราไม่รับไปเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อได้ว่าทาง
อือฮึ ไม่เป็นไร อืม ๆ อืม
call center เขาก็จะไม่โทรมาอีกอย่างเบอร์ผมบางทีโทรมาสิบคอเงี้ยผมไม่รับเลยนะฮะผมก็ทิ้งไว้ง่ายๆกดกดปิดกดปิดกดปิดเขาก็รู้แล้วว่าเออเรารู้เขาก็เปลี่ยนเป้าหมายไปไปนะครับ
ค่ะๆเราไม่เล่น อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้สายด่วนของ กสทช. เรามีเปิดรับเอ่อ
มีหนึ่งพันสองร้อยครับหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ก็จะมีอยู่ครับครับผม
ค่ะ อันนี้คือ
แต่ของทางกสทช.อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกับทางตำรวจที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับครับผม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ใน ในกรณีนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนโทรไปแจ้งที่ กสทช. เนี่ย ต้อง ควรจะควรจะเตรียมข้อมูลอะไรเพื่อบอกเจ้าหน้าที่
ก็ได้
กสทช.
อ๋อ
เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ
ถ้าถ้า ถ้ากสทช.จะรับเป็นเรื่องมาคือเรามีประกาศเรื่องร้องรับเรื่องเป็นเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็ต้องหนึ่งคือท่านต้องแสดงตัวตนบัตรประชาชน
อา อ๋อ
คือต้องต้องแท็กกลับไปได้ว่าเป็นเป็นตัวท่านจริง
เป็นตัวตนจริงอืม
นะครับ ใช่บางทีบางทีประชาชนก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องเอาบัตรประชาชนนี่เหรอบางทีเราจะโทรติดต่อกลับไปเนี่ยไม่ได้นะครับบางทีเหมือนกับว่าเป็นลอยๆมาเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องต้องมีอะไรที่ยืนยันตัวตนจริงแล้วก็มีเหตุการณ์จริงๆว่าท่านเป็นผู้เสียหายจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเข้าข่ายว่าท่านเป็นคนที่เสียหายที่ที่ตามมา
อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็มีการแจ้งเบอร์โทรบัตรประชาชนเลขที่บัตรแล้วก็เบอร์โทรติดต่อแล้วก็
อือฮึ
เขียนข้อแบบว่าเป็นเรื่องอะไรที่ท่านท่านโดนโดนในมิจฉาชีพเหล่านี้แล้วก็ถ้ามีหลักฐานแคปหน้าจอไว้หรือมีหลักฐานพวกเสียงอัดคลิปไว้ได้ยิ่งดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่มามาเราเราก็จะมามีการประสานงานต่อกับทางโอเปอร์และก็ทางตำรวจนะครับครับ
อืม ค่ะ ๆ อืม ค่ะ แต่ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นความลับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วง
ความลับครับความลับใช่ใช่ครับความลับของทางประชาชนไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ครับเพราะเรามีข้อมูลพรบข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับครับผมอยากเรียนทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับผม
อืม อือฮึ คือ ค่ะคือถ้าจะว่าไปแล้วนะคะคุณผู้ฟังที่เคารพสายด่วนของ กสทช. เนี่ย หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
ครับ
หรือ พันสอง เนี่ย ไม่ได้มีแค่การรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับก๊อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกเรา
ครับ
เรา เรายังรับอีกหลายเรื่องที่ช่วยประชาชนใช่ไหมคะพี่สุทธิศักดิ์คะ
การใช้บริการด้วย ใช่ใช่ครับก็จะมีหลายเรื่องเลยครับตั้งแต่เรื่องเรื่องท่านคิดว่าการให้บริการไม่ไม่เป็นธรรมกับประชาผู้บริโภคท่านก็สามารถร้องเรียนมาได้แต่อย่างที่บอกว่าการที่เราจะรับเป็นเรื่องร้องเรียนมันอาจจะต้องมีขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่นิดหนึ่งนะครับครับผม
อือฮึ อือฮึ ค่ะๆ อา ฉะนั้นพี่น้องประชาชนบางคนบอกว่า อย่างเห็นการนำเสนอข่าว ขออนุญาตนะคะ อันนี้เสริมนิดหนึ่งนอกเหนือจากคอลเซ็นเตอร์
ครับ
เห็นการนำเสนอข่าวของโทรทัศน์บางช่อง ซึ่งบางคนบอก โอ้โฮ มันโจ๋งครึ่ม มันแรง มัน มันไม่เป็นกลางเลยเนี่ย
ครับ
จะแจ้งหน่วยงานไหน
อืม
แจ้ง กสทช. ได้ไหมเนี่ย เพราะได้ข่าวว่าเขาเอาสัมปทานสัญญาณจาก กสทช. นี่นา อันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะ?
ได้ครับได้ครับก็แจ้งมาที่ศูนย์พันสองของเราได้นะครับเรื่องร้องเรียนเราก็จะมีจะมีมีคณะกรรมการคณะทำงานเป็นอนุที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับครับผม
อือฮึ อือฮึ อย่างบางเรื่องถ้าหากว่าเป็นกระแส อย่างขออนุญาตนะคะ อย่างกระแสของน้องแตงโมที่สื่อเล่นกัน
ครับ
นำเสนอ สื่อนำเสนอกันเยอะ แล้วในบาง บางประเด็นก็ค่อนข้างลึกจนดูแล้วแบบ โอ้โฮ น่า น่าจะ ไม่ตรงตามจรรยาบรรณหรือน่าจะแรงเกินไปตรงนี้กสทช.ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าได้รับแจ้งบ้างไหมหรือเห็นในกรณีนี้
ต้องเช็คดูว่ามีกรณีนี้หรือเปล่านะครับว่ามีการแจ้งมาหรือเปล่าหรือมีการเนื้อหาอะไรอย่างนี้แต่จริงๆเรามีคณะกรรมการที่เกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องรับเรื่องร้องเรียนอยู่นะครับในการใช้บริการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ
ครับผมครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เปิดกว้างว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะถูกต้องเหมาะสมก็ก็โทรมาหากสทช.เราก็จะได้ตรวจสอบอย่างนั้นใช่ไหมคะท่าน
ใช่ ครับ ใช่ครับก็จะมีการกระบวนการตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องร้องเรียนหรือไม่อันแรกก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าองค์ประกอบในการที่ร้องเข้ามาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นองค์ประกอบที่เข้ากระบวนการร้องเรียนได้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะรับเข้ามาพอรับมาปุ๊บเราก็จะมีคณะอนุกรรมการขึ้นมาดูทั้งในด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กับกิจการโทรคมนาคมก็จะมีแต่ละด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็จะมาพิจารณาดูว่ามันจริงเท็จอย่างไรตามกฎหมายที่เรามีอยู่นะครับ
ค่ะคือคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเขามีการดำเนินการยังไงแต่ดิฉันเคยได้ข่าวนะคะว่าปรับจริงนะคะมีปรับสถานีเสียเงินห้าแสนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะอืม
ใช่ครับก็มีหลายหลายครั้งที่ที่เกิดขึ้นที่เรา บางทีการออกอากาศในในเคเบิลไอ้ในในร้านบอกรับสมาชิกหรือไม่ไม่บอกรับสมาชิกเนี่ยเราก็มีการปรับบางที
ค่ะ บางทีช่องสาธารณะก็โดนนะคะช่องมาตรฐาน
ใช่ครับก็มีมีหลายหลายหลายใช่ครับครับ
ช่องใหญ่ๆก็โดน อืม อา
ครับผม
แสแสดงว่าตรงนี้เนี่ยกสทช.ก็มีการดำเนินการกับคนที่ทำผิดระเบียบแน่นอนไม่ไม่ไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ได้ปล่อยไว้ครับใช่ครับเรามีกระบวนการของเราอยู่ตามกฎหมายที่เราทำนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็สามารถมีส่วนร่วมช่วยแนะนำกันเข้ามาได้นะทั้งเรื่อง call center หรือเรื่องอื่นๆที่มีการนำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์
ครับผม ได้ได้ครับ
วิทยุที่อยู่ในกำกับดูแลของกสทช.
กสทช
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินรองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ